เอา เสา จุก สวัสดี โอ้ อยู่ซ้ายอยู่น้องครับผมสวัสดีครับผมบอมลูกพระธาตุครับผม คลิปที่แล้วครับผมผมได้ไปดังไฟอยู่กลางสระนั้น แต่ตอนนี้มันน้ำมันเต็มแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิ ทำ คลิปพิเศษครับผม ทำอาหาร เมนูพิเศษ ไก่อบฟางใต้น้ำ ผมบอกเลยเมนูนี้เดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบก่อนครับผม อ้าว
บรรยากาศดีว่ะ
เฮ้ย ตอนนี้ หลกเอาหัวจิไข่ก่อนนะครับแป๊บนึง เอาอีกอันหนึ่ง
หลาย
พอแล้วยัดท้องมันนะสิ โอเคครับ ได้มาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย หัวจิไข่ บ้านค่อยห้องหัวจิไข่ เดี๋ยวเราไป ดูกันครับผมว่าขั้นตอนมันจะมีอะไรบ้าง ย่าง โอ้ย ครับผมวันนี้พวกเราก็ได้มาเตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีไก่นะครับผมไก่แล้วก็ไอ้ ยังนะ
หากไหม
ไก่เอามาใส่ครับ
ไก่กันนี่ได้ขาเลย
เอามาจาก
ตัวละสองพันนะพี่น้องเอ้ยยี่ ไก่ย่าพี่น้อง
สีฟองบุกสืบพันธุ์
<laughs> นี่ครับผม
อย่าว่า
รากผักชีครับแล้วก็
ที
มีพริกไทยครับตะไคร้กระเทียมชูรส
แล้วก็ น้ำปลาไม่ใช่ซอส
ซอสเออซอสปรุงรสซอส
แล้วก็
หอย
หอย
แล้วก็เอาอันนี้ลงนะครับผม
อันนี้คืออะไรครับอันนี้นะ
พริกไทย
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
ปุ๋ยซื้อมาปิด
ปุ๋ยกว่า
แม่นอยู่บ่
ปุ๋ย
ยูเรีย
นี่ปุ๋ยเบิ่งแน่
ยี่ลี
สิบห้าสิบห้า
ลองปรุงใส่ไก่เบิ่งแม่ไก่ใหญ่
อันนี้เราจะทำเอ่อ เครื่องคลุกไก่นะครับ
หมักพริกเด็ดไหมครับ เด็ดไหม
เด็ดสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
ว้า โอเค
จริงๆมันต้องตามรากผักชีก่อนนะอันดับแรก
เออตำแล้วนี่
นี่รากผักชีกระเทียมก่อน
เงียบ นี่ครับหมากพริกนะครับนะหมากพริก
ยังไงมันก็ต้องร่วมกันให้กัน
แต่มันก็ร่วมกันที่เก่าละ โอ้ ไปไปเอาสูตรมาใส่เอาไปไปมาดูนะพวกไหนสิ พวกเกี่ยวดอกตามแม่งก็ร่วมกันคือเก่านี่
ซิวนะ
เมื่อย
นึกว่านึกว่าเสร็จแล้ว
บ่เกือบ
เลี้ยเอแล้ววะ
อีเขิงเยอะอายนะ
เฮ้ย
ไปถึงตามมานี่
เออตามนั้น
ขอบคุณหลวงพ่อหรือยังเอาปีบมายัง
ถ้า อ่ะขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ หลวงพ่อวัดอ่าวัดยังวัดไอ้พักกลางทุ่งนะครับ
กลางทุ่ง
ไปขอมานะฮะล่าสุด
ให้ปีบมา
เอาวะ
เดี๋ยว ใจเย็นๆ
ไอเด็กคนนี้
ใครผ่านไปผ่านมาก็
ไอเด็กคนนี้แม่งนักเลงว่ะ
ยัง
มาพลิกมาเลยเอาเบิร์ดเลยนะ มาเลยมาเลย มาเลย
อันนี้สูตรไหมครับ
เออมั่วๆไปนี่แหละ อันนี้ผมไปเอามาครับไก่ทะเล คนไหนที่ไม่เคยเห็นไก่ทะเลนะครับ
ขอ ขอ
นี่ผมไปเอามาจากชายหาดพัทยาเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับด้วย
โอ้ของกินเขาว่าเฮ็ดจักหน่อยกันลาม้าอีกแล้วนี่นะ
ดราม่าลาม่าอะไร
จังหน่อยก็มีเกี้ยวนะ
อืม เออ
มันจะแซ่บไหม
อย่าพูดอย่างนี้กับพี่นะ
ยัดเข้าไป
อ่ะเอามึง ถือหน่อย
โอเค
งัดดีกว่า
มากไปได้
มากก็ได้หยัดหยัด
กูรอท่อนนี้แหละ
เออยันยัดนี่นะ
กูรอฉากนี้แหละ
กูรอฉากนี่แหละ
กูรอ
ผมว่ามันเล็กเกินนะ
กูรอฉากนี้แล้ว
ผมว่าของกูเนี่ยเล็ก บอกเลยว่ามือนี่แหละแซ่บกูว่าดิ เพก็ได้
ไก่แซ่บ
เอาน้ำมันหอยใส่ได้ไหม ลูกมันมันหอยมันมันจะตีเปล่า
เฮ้ยเอาเอานี้ก่อนไปเอานี้ไปก่อนนี่นี่เอานี้ไปก่อนนี่นี่นี่
อันคลิปอันคลิปที่เคยเห็นกับก่อนนะอันนั้นก็ฟุกซื่อๆได้มันจากบ่ใหม่นะ
สากกระเบือห้ามค้างไว้ครบนะครับทุกคน
เฮ้ยเอามาเอา
บ่แม่นบ่ <laughs> อันนี้มันอาจจะบ่ฟุกคือ
เอาเอา ตะบอลหอย
มันแก่แล้วดึงเลย
เอามันแกะแล้ว
โอ้ยบ่ได้หนังสือเถอะเน
อะไร
เออ
าะ
ปิดปิดลงเลย ปิดปิดลงเลย
โอ้ ยตัวคือ
เอ่อ ปกติเชฟบอมใช้ถุงมือนะครับแต่วันนี้ทีมงานกินกันเอง ไม่ต้องใช้ครับ พี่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 ใส่มือนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้ยหน่อยหนึ่งครับ
ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าไก่บ้านผมนี่บ่ได้ดกคนยาก
อีก พอ
เพราะว่า
เพราะว่า
ตอนเกลือเขาใช้ผงชูรสให้น้ำ
อุ้ย อุ้ยผมกินมาแต่น้อยผม กินมาแต่น้อยหมอยยังกว่ารถนี่
ยังมีหมอย
ไป
พูดเรื่องอะไรครับเนี่ยดีได้นะหยัดแล้วมันแทงเหล่าขาวบ่ได้เลย
มัน เข้าบ่ได้
ห่างขา
โอ้โหโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
ว่าต้องมีคนเสียท้องน้อยบ้างแหละ
อือ โอ้
โอ้บ่บ่ไปตายยันเขา
เพื่อความหอม
ของหอมของไก่
เคยเจอแล้ว
ตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะครับผม อันนี้เป็นการปรับพื้นนะครับ
ไอ้กะซ้ำสีเดา
ปรับพื้นให้มันเอ่อ ได้การนะครับเอาเอาเอานี่ขันมา ตั้งครับ
ขันมาสั้น
ขัน
เฮ้ยมันไม่แตกเหรอวะอันเนี้ย
แตก
มันเป็น
เป็นเป็นอันนั้นใช่ไหม
เออมันเป็นสด
อ๋อเป็นกระจก
มันเป็นสด
อ้าวยกยาดก แล้วก็เอาไก่ยัดแล้วนะครับผม
คือบ่มั่นคงอันนี้
มันคงไหมล่ะเออให้แต่รูปหน่อยดีเออ เอ้ยใส่น้ำดิ
ใส่น้ำไม่ขวด
เออใส่น้ำในขวดดิ
ไอ้น้ำนะ
โอ
ไม่งั้นขวดแตก
บัดนี้
้ หมดจริงๆครับทีมงานผมว่าผมได้ทำผู้เดียวนะครับ เอาน้ำโคกมาใส่
ไม่ได้ มันก็จะกินโค้ก
ไปเลยไหม
ตีไก่รอนะ แน่
อย่างว่าปากขานี่
แน่แล้ว
บ้านไหนนี่คือนักเลงไปหน่อย
ข้องใจเนี่ย
ใจ
ซิมโบลมตีบ่าว
ไม่ไม่ล้มครับไม่ล้ม เฮ้ยระดับไหน
นี่เป๊ะอยู่แล้ว
เออเป๊ะอยู่แล้ว นี่ทำมาเจ็ดสิบกว่าตัวแล้วครับตั้งแต่เกิดมานี่
ไก่เหรอครับ
สำเร็จอยู่ครั้งนึง เอามาเลยมั้ยเอาเอากระปิ๊บมากวบ กวบลง กวบดีๆนะมันจะซนไก่นะ
บึ้มมาไก่เกือก
ไก่เขานอนพิงอยู่เลยเนี่ย
อ่า
เฮ้ยว่าจุวะ
เออจุเลย อ่าครับผม เฟืองแรกนะครับผมแต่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  มาลุ้นเอาด้วยครับพี่น้องว่ามันจะได้กินหรือบ่ได้ได้กินกะ
ถ้าบ่ได้กินเนี่ยผมก็เตรียมเนื้อย่างไว้แล้ว
ทำเสร็จผมก็ไม่กินหรอกครับผมกินเนื้อย่าง
กระโปรงหมดแล้วมันมาเป็นก้อนอะไรกัน
ไม่ไม่ไม่แยกแยก
มียาย
แยก
ต้องยีนะ
แยกแยกแยก
เหี้ยเป็นหีเลย
เฮ้ย นี่มันเป็นหมวกเลยเนี่ยมันเป็นแผ่นๆหมวกเลย
พอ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 ก่อนพอก่อน
ว่าจะเอาใส่ทำไม
มันอะมันเยอะมันเยอะเชื่อนี่นะ
ใส่ค่อยๆใส่
ค่อยๆใส่ มาเลยครับ
โทรศัพท์มีเงินอยู่แล้วว่าโทรศัพท์ไปมีโทรศัพท์อ่ะ
มา
เอาเห็นยังครับ
ท่านประธานในพิธีครับ
เอาครับท่านประธาน
เอาต้องจุดโอ้ต้องจุด
ฟาโร
จุดจุดจุด
อันตรายอยู่เลย
ติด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 
พัมพลลัมพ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 ัม
รับผิดชอบช่วยกันนะครับผม
ติดติดติด
โอ้ย
พวกมือ
เดี๋ยววะ
สุดยอดอยู่เนาะ
แล้วตีแล้วตีแล้ว
มาแล้วครับควันมาแล้วครับโอ้โหตอนนี้
รับผิดชอบช่วยกันนะครับ
ในไฟบ้านกูนะครับ
บ่บ่เป็นอย่างดอกสายไฟ
มันขึ้นอย่างไวเลยครับพี่น้องเลย
ครับผมตอนนี้พวกเรากำลังเผา ครั้งแรกนะครับผมกำลังเอาเพืองใส่
ถ้าเฟืองกำลังจะปิว
ตอนนี้ลมแรงมากครับผม ฮึ เราก็ค่อยๆเห็นไหมนี่เห็นไหมถ้าสูงไฟอย่างนี้เห็นไหมถ้าไม่แยกเฟืองนะมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้เป็นอย่างนี้บ่ครับ
แมนครับ
โอ้
เอาหมดเลย
ไอ้เหี้ยไอเด็กคนนี้ กูประกล้าศเสื้อมาบ้านแล้ว
บอกแล้ว
บ่พามาอีกเทื่อแล้ว
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ไม่มีวันผมหงอก
ไม่แก่ตาย
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนอันไก่สุกนะครับ
สุกไหมล่ะมันจะสุกไหมล่ะ
ตอนนี้ ไม่ไม่รู้ครับว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงทุกคนมารอลุ้นช่วยกันครับ
มันจะหน้าตาออกมาเป็นหมูหรือไม่
อาจจะ อาจจะเป็นโลมาก็ได้ครับ
ขอดูหน้าคนเล่นมุกเมื่อกี้ให้ท่านหน่อยครับ
นี่ฮะก็หน้าตาอย่างนี้นะครับหล่ออย่างนี้นะครับ มีความพยายาม อุ้ยฮ้อนหน้าจังเลยครับ โอ้โหฮ้อนจังเลย
ครับผม วันนี้ก็
ไม่ขัดอ่ะ
วะ
ฮอต
ไอ้เหี้ย ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ได้สุมไฟไปประมาณหกรอบ มันไฟลมมันแรงหนะครับวันนี้มันมันเลยได้ ใช้หลาย มาครับ ผมจะ ทำพิธีการเปิด เตรียมตัวนะครับทีมงานพี่น้องเตรียมตัว
ใจเย็น ตัว
เตรียมตัว
วัน
เอาวันเอาวันดูที่ว่าอยู่ในปาร์ตี้และย่างกลับไป
วันทูที่บ้าน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อันนี้ไม่อันนี้
คือไปเลย
ตรงตรงอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
เอ้ยสวยเลยสวยเลย
คือไปเลย
ตรงตรงอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
แบบนี้ปั๊บ จับปั๊บจับจับโอ้
ตรงตรง
โอ้ย
ไงครับน้องๆ
ดูไหมครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับผม ผมบอกแล้ว ระดับเทพ
อืม แบบว่า ยอดนะ
บอกเลย เออ นี่เป็นไก่ที่ผมภูมิใจมากที่สุดนะครับ <laughs> บอกเลยว่า ระดับเทพเขาทำก็จะออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าไหมนะครับอันนี้มัน
เขาเรียกว่าอะไร
พริกไทยดำครับ <laughs>
จำไหม
เนี่ยเป็นไงครับเออ ดูขวดก็ผ่านแล้วครับ ผมบอกเลยน่ากินมาก แซ่บมือนี่ กินผู้เดียว ตัวนี้กินผู้เดียว
หัวยังบ่สุก
ฮะ เดี๋ยวเราไป
มีเดียมแร่เนาะ
สแต็กกันครับผม
ไก่เน่าเหี้ย
ไก่เน่า
อ่ะ
ครับผม
โอเค
เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มัน
แล้วนะครับผม
สิบบาทมือ
ตอนนี้พวกเราจะมาชิมกันครับ
เอาหั่นก่อนน่องเลยน่องน่องก่อน
มาซีมมาซีม
หั่นทำไมคนอีสานเขาไม่หั่นกันหรอก
เอาจิก
เอาหมดเลย
กินไก่เลยครับ
เฮ้ยเป็นไงล่ะเนื้อนุ่ม
โอ้โห
ละลายอ่ะละลาย
เนื้อร่อนเลยอ่ะ
อือหือ
เฮ้ยข้างนี้ นี่
รสชาติเหมือนไก่เลยยังไม่ได้ชิม
กินแค่นั้นแหละพวกมึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
เอาซิมเบิ่ง
อ๋อกูให้สูไปสูซิมกินไหม
กินแล้วเบิ่งละแม่นี่
คนนะไม่ใช่หมากินกระดูก
เออ ไผ่มักวะแม่งโคตรแสบเลย
ซุกอยู่บ่ล่ะ
สุก
สุกก็สุก
ครับ ครับโอ้ผมมีแจ่วลืมลืมเห็ดแจ่วอย่าแมงดอกกินโลด อืม
ทดสอบ
อืม
รอบก่อนบ่ได้กินปลาน้ำบ่ว่าง
อืม มันผมมีแจ่วเนาะ
อืม
อืม
ตัวกูอยากบ่
บัว ว่าให้กินน้ำดอก
อู้แซ่บแฮง ว่าหรือ
กินโอ้ยกูก็เหลือน่องไว้ในจะข้างนึง
ถ้ามีแจ่ว โอ้ยเอาข้อให้ก็ได้ข้อให้ยาวก็นอกอีกเออ
กูจะให้บอกปันจับมีดว่ะ
ไม่ ปั่นเบิ่งว่ากูเฮ็ด เฮ้ย
ซูชิโต๊ะ
เดี๋ยวใจเย็น
ว้าว โอเค
บ่มีอันแจ่วอ่ะถ้ามีแจ่วอ่ะ
อืม มีแจ่วมันสิแซ่บกว่านี้
อร่อย
อืม
อันนี้ก็อร่อยละ ข้าวเหนียวร้อนๆมา
เดี๋ยวเอาให้พี่บูมก่อน
แจ่วจ้ำ ครับผมคลิปนี้ก็ขอ ปิดเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ไว้ด้วยครับผม ที่ช่องBoMลูกพระธาตุแล้วก็ BoM official แล้วก็ตามช่องหลักต่างๆของBoMลูกพระธาตุนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามน้องๆไว้ด้วยครับผม
แซ่บอย่างเดียว
คลิปหน้าอยากให้พวกผมทำอะไรก็ขอให้คอมเมนต์ใต้อ่า อันนั้นมานะครับ
แต่คลิป แต่คลิปแต่อันนี้เออ
ใต้กระดานนะทางล่างนะ แม่กินข้าว
โอเค
ครับผมบ๊ายบายครับ